สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่ หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานราศีกุมลัคนากุม หรือคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ หัวข้อนะคะ คนที่คุณถอยออกมา ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พลังงานเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ เหมือนเดิมนะ ใครที่เข้ามา ชมคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะ ขอบคุณทุกๆการคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆการ support สนับสนุน เอาละค่ะราศีกุมนะ ครึ่งหลังมาดูซิว่าเป็นอย่างไร พลังงานคุณก่อนนะ แล้วก็พลังงานคนของคุณ ถ้าพลังงานสลับนะคะ ก็ไปสลับเอาเองนะคะ บางข้อความมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ถ้ามันไม่ตรงก็ปล่อยทิ้งไป ถ้าพลังงานที่มันตรงหรือสามารถนำไปปรับใช้ได้ก็ นำไปปรับใช้ได้นะคะ โอเค เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานคุณนะราศีกุม กำลังจะพยายามอะไรคะ คุณมองเขาอย่างไรโอ้เงียบกริบนะคะ คนขี้เหงานะคะ คนขี้น้อยใจ ราศีกุมคุณมองเขา นะคะ โอเคนะ ความรู้สึกของคุณ รักแหละนะคะ อยากแก้ไข โอ้ กำลังหาวิธีการอยู่ ราศีกุมลัคนากุมพลังงานของคุณนะคะ เจ็ดไม้เท้านะ หมอมองเห็นถึงสถานการณ์พลังงานในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนคุณตอนนี้ คุณอยากจะพยายาม นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราห่างออกมาแล้ว เราเดินออกมาแล้ว แต่คุณอะพยายาม คุณเหนื่อยและตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้อยากจะปกป้องหรือ protect ความรู้สึกของตนเองมากกว่าสิ่งที่คุณได้พยายามไปแล้วนะคะ คุณอยากได้รับการตอบรับนะคะ คุณอยาก ได้รับ ความสำคัญจากบุคคลคนนั้น คุณพยายาม ที่จะข่มอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง ไม่ให้โทรหาเขา ไม่ให้ส่งข้อความหาเขา อยากจะควบคุมนะคะ ก็คือควบคุมตัวเองนั่นแหละนะคะ พลังงานว่า ให้อยู่ในพลังงานของตัวเองนะคะ ว่าถ้าเราสำคัญน่ะ เขาก็ต้องพยายามกับเราบ้างนะ เหมือนที่เราเคยพยายามกับเขานะคะ ตอนนี้คุณมองเขาอย่างไรนะคะ คุณมองว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง เขามีความเชื่ออะไรบางอย่าง ตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ แต่ในความที่เขาอะนะคะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง หรือไม่ค่อยเปิดใจรับใครเข้าไปในพลังงานของตัวของคนของคุณง่ายๆนะ สิ่งที่คุณมองอะ เขาจริงๆในตัวตนนั้นอะ ที่แม้แต่จะแสดงออกว่า โลกส่วนตัวสูงหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแลดูแบบไม่น่าเข้าหาในตอนแรกอะนะคะ แต่ทีนี้คุณก็มองว่า ในเนื้อแท้ที่คุณได้รู้จักเขานะคะ เขาเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนหรือโรแมนติก มันมีความซ่อนไว้ในนั้นนะคะ มันมีเป็นมันมีความอิสระนะคะในความคิดในความเชื่อ แล้วก็มีความอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนเซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายในพลังงานของเขา จะบอกว่าเป็นคนที่ขี้ใจน้อย ขี้น้อยใจ แล้วก็หายแล้วก็เงียบไปนะคะทำอะไรตาม จุดประสงค์ที่เขาต้องการนะคะในแนวทางหรือทางเดินของตัวของเขาเอง คุณมองว่าสิ่งเนี้ยคือคุณไม่สามารถไปควบคุมคนคนนั้นให้อยู่ตรงนี้ให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ คุณทำสิ่งนั้นไม่ได้เลยนะคะ เขาเป็นคนรักอิสระนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเจ้าชู้หรือหลายใจ นะคะ เป็นคนที่เปิด พื้นที่ส่วนตัว safe zone อะน้อยมากๆเลย แต่คุณก็มองเห็นในสิ่งนั้นนะ เหมือนว่าเขาอะ เปิดความรู้สึกให้คุณเข้าไปแล้ว แต่ตอนนี้มันอาจจะแบบ เราอาจจะแบบไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ก็ ต่างคนต่างปล่อยกันไปนะคะ ใน ไลฟ์สไตล์ของใครของมันนะ คุณมองสิ่งนี้นะ ทีนี้มาดูซิว่า ความรู้สึกของคุณจริงๆนะ จริงๆคุณนะนะคะ รู้สึกว่า ทำไมตัวคุณนะนะคะ ถึงแบบ น่าจะพูดจะบอกอะไรบางอย่างที่ไม่ปล่อยคนนั้นออกไปนะคะ คือตัวคุณจริงๆอ่ะไม่ได้อยากให้คนนั้นอ่ะออกไปหรือหายไปนะ แบบอยากจะผูกมัดเขาไว้อ่ะด้วยด้วยความรักของคุณ ด้วยความสัมพันธ์ที่จะขยับพัฒนาอีก step หนึ่งโดยที่ คุณอาจจะนะคะอาจจะคิดช้านะคะ คือเหมือนว่า เราอาจจะใจแข็งไม่ ไม่ได้พูดไม่ได้บอกความรักความรู้สึกนะคะการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยนะ มันเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้มีปัญหาคุณอาจจะคิดว่า ความสัมพันธ์มีปัญหานะอยากจะแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างเช่นก็ไม่ได้อยากจะปล่อยคนคนนั้นไปหรือไม่ได้อยากจะหายไปในความสัมพันธ์ หรือบางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่า ใช้ใช้เวลานะคะดูไปก่อนดีกว่า นะคะว่า ความรักที่อยากจะมอบให้หรือการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้ให้คนนั้นน่ะนะคะจากคุณไปหรือหายคุณไปตามกาลเวลาเนี่ยนะ คือง่ายๆเราอยากจะยึดเขาไว้ให้อยู่กับเราหรือให้เป็นคนรักเราให้เป็นความรักต่อกันในอนาคตข้างหน้านะคะแต่คุณยังหาวิธีการที่จะ มันเหมือนเราอยากจะบอกคนคนหนึ่งว่า ราศีกุมมันอยากจะพูดว่าเออเธออยู่ในชีวิตฉันได้ไหมไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนอยู่กับใครอะไรอย่างไร และขอให้เธอได้โคจรวนกลับมาที่ตรงนี้มาหาฉันที่ตรงเนี้ยได้หรือเปล่าอะไรสิ่งเนี้ยนะคะทีนี้แต่คุณอะไม่มีคำพูดที่จะพูดหรือใช้อะไรเป็นตัวเหนี่ยวรั้งคนคนนั้นให้กลับมานะคะมันมีสิ่งเดียวที่จะต้องใช้ก็คือน่าจะเป็นต้องเป็นความรักหรือความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาขึ้นอีก step หนึ่งนะคะหรือบอกให้คนอื่นรับรู้ว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกันนะคะมันจะต้องเป็นสิ่งนั้นคือเราจะยึดคนคนหนึ่งไว้ในชีวิตเราได้สิ่งสิ่งนั้นก็คือเราจะต้องเป็นแฟนกับเขาเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขามีทะเบียนสมรสมีอะไรที่ผูกมัดรัดเขาไว้ได้นะคะคือเราหาวิธีการที่จะทำสิ่งนั้นน่ะแต่เราก็คิดว่าเอ๊ะหรือเราอะมองเขาว่าตัวเขาอะโลกส่วนตัวสูงน่าจะไม่ต้องการความรักแต่มันมีความหวั่นไหวอ่อนไหวและเขาก็ต้องการอิสระในที่นี้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะที่ต้องการไม่อยากจะโดนใครควบคุมควบคุมความคิดเขามีความคิดเป็นของตัวเองนะคะทีนี้คุณก็เลยคิดว่าเรายังไม่ควรเอาใจไปมอบหรือความรักที่จะไปมอบให้หรือการพัฒนาหรือไปผูกมัดใจตัวเราอะไปผูกมัดเราก็เลยไม่พูดหรือไม่บอกอะไรบางอย่างนะคะก็เป็นฝ่ายที่ยั้งไว้ก่อนยั้งการพัฒนาความสัมพันธ์ยั้งความรู้สึกนะคะก็เลยคนคนนั้นก็อาจจะไปอยู่ในโหมด safe zone ของเขาเองนะคะอาจจะกลับไปอยู่ในความเหงาของเขานั่นแหละนะคะตัวคุณก็เลยคิดสิ่งนี้มีพลังงานราศีเมษนะคะราศีกันบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานด้านจิตวิญญาณบางคนอาจจะเป็นคนที่มียศตำแหน่งสูงๆในองค์กรนั้นแล้วก็บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่คนละศาสนาคนละภาษากับคุณก็ได้นะคะในความรู้สึกของคุณนะคะนะชาวกุมลัคนากุมครึ่งหลังเนี่ยมองมองเห็นถึงคุณน่ะอยากจะคุยนะคะอยากจะพูดคุยว่าคนนั้นน่ะสำคัญกับคุณอยากได้รับโอกาสหรือรอคอยนะคะมุมมองอะรอคอยอยู่ตรงนี้ที่จะคุยที่จะวนกลับมาหาหรือเขาอะใช้ชีวิตของเขาด้วยด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาอะแล้วก็อยากให้ให้ตัวคนคนนั้นน่ะนะคะได้วนกลับมาหากันหรือตัวคุณน่ะได้วนกลับไปหาเขามันเหมือนเป็นภาพว่าอยากได้รับโอกาสนั้นมันเป็นการอธิษฐานมากกว่าหมอเห็นที่สิ่งนั้นนะก็คืออธิษฐานนี่หมายถึงเรานึกในใจว่าคนนี้น่าจะกลับมาหาเรานะคนนี้นะคะน่าจะกลับมาคุยกับเราน่าจะกลับมาติดต่อสื่อสารหรือน่าจะกลับมาแบบ มีความรู้สึกที่ดีต่อเราอะไม่น่าจะหายไปนะคะคือคุณคาดหวังอะภาพใหญ่นั้นว่ามันน่าจะเป็นไปได้มันน่าจะเป็นแบบ มันเป็นโอกาสที่ดีน่าจะกลับมานะเขาน่าจะเป็นของฉันอะไรสิ่งเนี้ย นะ คือเป็นการรอคอยอะนะรอคอย แต่ในความเป็นจริงถ้าคุณจะ เคยไปสิ่งนั้นหรือตรงนั้นในสถานที่นั้นเองนะคะราศีกุมคือคุณน่ะก็อยากจะวนกลับไปตรงนั้นแต่คุณน่ะก็ยังไม่กล้าที่จะ action หรือจะโทรหาหรือจะทำอะไรนะคะเพราะมันเป็นเหมือนว่า กลัว คิดความคิดของคุณน่ะก็คิดว่าเขาอ่ะ คงชอบที่จะโสดไม่อยากเอาคุณไปในชีวิต ตัวเขาคนนั้นก็คิดว่า เขาอะกลับไปอยู่ในพื้นที่ safe zone ส่วนตัวของตัวเอง คุณคงไม่ได้อยากเข้ามาในชีวิตเขาหรอกทำไมคุณถึงไม่โทรหาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมันเป็นการที่ไม่พูด คุณรอคอยที่จะพูดบางอย่าง สิ่งที่สำคัญหมอคิดว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่จะเป็นเป็นแฟนอะไรสิ่งเนี้ยแล้วก็อาจจะคิดถึง ยังไงก็ได้ที่อยากให้มีกันและกันในชีวิตอ่ะไม่ควรจะหายจากกันไป นะเป็นภาพของการรอคอย นะที่ที่อยากจะพูดอ่ะมันไม่ได้พูดนะคะ มันไม่ได้พูดความจริงว่าเขาสำคัญนะคะแต่ไม่ได้พูดออกไปนะคะว่าสำคัญอะไรสิ่งนั้นนะคะ เอาละค่ะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะราศีกุมคนของคุณ เอ่อคนของคุณนะคะโอเค Six of Pentacles พลังงานเขานะโอ้เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจดีชอบทำบุญนะคะแสดงว่าเขาอาจอยากจะพูดว่า มีมีการให้และได้รับมีการประนีประนอมหรือเขาเป็นผู้ให้นะคะ ให้ความรักอ่าเขาอาจจะกลับมาให้ความรักกับคุณนะคะ เขามองคุณอย่างไรความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ อืมมันก็เจ็บปวดเสียใจอะนะที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอ๋อรอคอยนะคะ ตอนนี้นะเขานะคะ มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่า อยากแสดงออกความรู้สึกการให้อภัยเออเธอให้อภัยฉันได้ไหมอะไรสิ่งนี้นะคะ ฉันอยากจะ อยากจะกลับมาเพื่อแสดงออกความรู้สึกฉันอยากจะกลับมาเปย์เธอฉันอยากจะกลับมาดูแลเธอ นะ ฉันอยากจะเป็นคนที่มีแล้วก็ดีพร้อมนะคะเสียสละอะไรบ้างเพื่อเธอนะคะ ตอนนี้เขามองคุณอย่างไร ตอนนี้เขามองคุณนะคะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายเป็นคนที่เก่งแล้วก็ยอมรับกับความเป็นจริงนะคะ แล้วก็สถานการณ์เนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีปัญหาที่หนักนะแต่คุณอ่ะก็พยายามปรับตัวหรือยอมอ่ะ นะเขามองว่าคุณยอมยอมที่จะแบก แบกความผิดไว้แบกภาระหรือความรู้สึกไว้เพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์หรือที่จะยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะในในอดีตอ่ะมันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างแต่คุณก็ยอมขอโทษหรือยอม เอ่อ ยอมขอโทษ ทั้งที่มันอาจจะไม่ได้เป็นความผิด มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดคือ ตัวคุณยอม ที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันสะบั้นลงอะในอดีต มันคงจะต้องเป็นเรื่องที่รู้สึกเหมือนว่ามันเหนื่อยแล้วมันหนักอะในความสัมพันธ์เนี้ยสิ่งที่เขามองนะ คุณหนักใจหรือเหนื่อยใจกับพลังงานของเขา ทีนี้บางทีคุณยื้อไว้แล้วในความสัมพันธ์เพื่อให้ความสัมพันธ์ดีเพื่อไม่ให้ทะเลาะ คุณก็เลยรับสิ่งนั้นไว้เอง ทีนี้ตัวคุณอะนะตอนเนี้ยแต่ความเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันมี limit หมายถึงว่าเออฉันยอมขอโทษก่อน ฉันยอมอดทนเพื่อให้เรา เธอและฉันยังอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ทีนี้มันเหนื่อยเกินไปอะทำไมฉันจะต้องเป็นคนที่ขอโทษ เพื่อยื้อไว้ไม่ให้เธอหายไปจากฉัน จนในแท้ที่สุดคุณอะมันก็เหนื่อยนะคะ ความเปลี่ยนแปลงเนี้ยได้เกิดขึ้นนะคะ มันไม่ มันไม่สมดุล เพราะว่าบางครั้งอ่ะเราต้องพูดถึงหลักความเป็นจริงในการคบกัน คุณเขาอาจทำผิดได้ คุณก็อาจทำผิดได้ แต่มันไม่จำเป็นจะต้องคนที่รักมาก แล้วยอมในความสัมพันธ์ว่า เออฉันเป็นฝ่ายขอโทษเธอก่อนก็ได้ ฉันบอกว่าฉันผิด จริงๆ ฉันอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้ ราศีกุม คุณอาจจะพูดสิ่งนี้ เพราะฉันอยากจะให้เธออยู่ในความสัมพันธ์ ฉันก็ยอมแบกรับกดดันความรู้สึกไว้ในใจว่า เออ มัน มันไม่เท่าเทียม มันไม่เสมอภาค มันไม่ยุติธรรมอ่ะ ถ้าเธอผิดเธอก็ต้องยอมรับผิดสิ ถ้าฉันผิดฉันก็จะขอโทษ แต่นี่แล้วคือแบบคนที่รักมากกว่า ก็กลัวอีกคนหนึ่งจะโกรธจะงอนอะไรสิ่งเนี้ย แล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วจะต้องเลิกหรือห่างนะคะ คุณเป็นสิ่งนั้นมานานมาก คุณเหนื่อยอะนะคะ แสดงว่าคนนี้กำลังรู้สึกเหมือนว่า <coughs> อยากอยากได้รับการขอโทษนะคะ ขอโทษขออภัยกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาอ่ะน่าจะเป็นฝ่ายที่รับอย่างเดียวไม่ได้ให้ก็คือ ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองผิดก็ผิดพลาดได้ มันมีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโห ถ้ารู้ รู้จักผิดก็ต้องรู้จักขอโทษนะคะ แล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันดี เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสมดุลเท่ากันเท่าเทียมนะคะ ในความสัมพันธ์ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปได้ แสดงว่าคนเนี้ยจะต้องเรียนรู้จาก การให้อภัยนะคะ ให้อภัยการกระทำของตัวเอง หรือให้อภัยกับใครบางคนในครอบครัวในความรักครั้งเก่าของเขาก่อนนะคะ ถึงจะรู้จักนะคะ ไม่ใช่ว่ารู้จักแต่รับอยู่ฝ่ายเดียว มันเหมือนว่า ความขาดแคลนความเจ็บปวดเสียใจพอมาเจอคุณก็ได้รับแต่รับใช่ไหมคะ รับรับรับสิ่งเดียว ไม่รู้จักผิด ไม่รู้จักเนี่ย ฉันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ฉันไม่ผิด คำพูดของฉันคำพูดของฉันถูกที่สุดในโลกอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ คนคนนั้นของคุณน่าจะเป็นสิ่งนั้นนะคะ ที่หมอมองนะคะ ทีนี้ตอนนี้ตัวคุณความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณก็คือโอเค มันห่างกันไป มันหายกันไป ถ้าถามว่าตอนนี้เขานะ ก็มองว่าอยากจะได้คุณนะ อยากจะได้คุณกลับมา ในความรู้สึกอะ มันเป็นเหมือนความลังเลใจ ความรอคอยนะคะ ไม่มีการลังเลใจนะคะ ลังเลใจว่า เอ๊ะ มันมีความเจ็บปวดอยู่ในนี้ที่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะความเจ็บปวดเช่น คุณไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะเขาก็เลยรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ แต่ถามว่า มันมันรอคอยรอคอยที่จะเจออะไรแบบนี้หมอมองเห็นถึง การรอคอยที่จะเจอนะคะเขาพยายามควบคุม ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอะให้อยู่ในพื้นที่ safe zone ให้อยู่ในพื้นที่ safe zone ของ ของตัวเองเหมือนว่าไม่อยากจะทำให้คุณหนักใจอะ หมอมองเห็นถึงผู้ชายบางคนนะคะคือแบบว่า ในความสัมพันธ์ถ้ามีปัญหาอะไรอะเธอผิดอย่างเดียวนะคะเขาไม่ผิดเขาลอยลำนะคะปัญหาอะไรที่มีร่วมกันไม่ยอมแก้ไขแต่เป็นคุณเป็นฝ่ายเดียวที่ยอมแก้ไขนะ มันก็เลยทำให้สิ่งนี้เหมือนว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ ไม่ได้ยอมนะคะถ้าเขายอมลดอีโก้หรือยอมก้มหัวของตัวเองเนี่ยเขาจะได้รับความรักที่ดีและยอมรับใจตัวเองว่าการที่เรารักใครสักคนหนึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แพ้หรือว่าเราขอโทษใครบางคนที่เรารักถึงแม้เราจะไม่ผิดเป็นเพราะว่าเราอะรักเราถึงได้ยอมขอโทษก่อนเพื่อให้ความสัมพันธ์เราและเขาคงอยู่นะคะเขาจะต้องเรียนรู้กับสิ่งนี้การให้นะคะหรือขอโทษขอบคุณหรือขออภัยอะไรสิ่งนี้นะคะเพื่อยอมรับนะผู้ชายคนนั้นต้องเรียนรู้สิ่งนี้ก่อนว่า นะคะบางทีอ่ะผู้ชายไม่ได้มีอำนาจมากกว่าผู้หญิงในความสัมพันธ์และจะกดขี่ข่มเหงผู้หญิงที่เป็นความรักหรือเป็นคนรักที่มารักเขาอย่างไรก็ได้เขาต้องเรียนรู้ พลังอำนาจในผู้หญิงที่ก็เป็นคนคลอดผู้ชายออกมานะคะ เขาต้องยอมรับสิ่งนี้ด้วยในความเป็นตัวตนของตนเองนะคะต้องเรียนรู้สิ่งนี้ถึงจะให้อะถึงจะให้แล้วก็ยอมรับว่าผู้ผู้หญิงก็เข้มแข็งหรือแข็งแกร่ง กว่านะคะที่จะรักผู้ชายสักคนหนึ่งเช่นเขาอะในความสัมพันธ์นะเขาต้องเรียนรู้สิ่งนี้ว่าเราจะต้องยอมจำนนกับคนรักของเราที่เป็นผู้หญิงถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นสิ่งนี้ได้เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันถึงจะเดินไปได้นะคะเขาต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะแสดงว่าในครอบครัวเขาผู้ชายคนนั้นเรียนรู้แต่อำนาจของความเป็นพ่อหรือลูกคนจีนหรือเอาง่ายๆอ่ะคนไทยส่วนใหญ่ก็เอาผู้ชายเป็นอำนาจในครอบครัวกดขี่ข่มเหงผู้หญิงหรือไม่ได้ให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็คิดว่าผู้หญิงเป็นประชากรชั้นสองในความสัมพันธ์คุณไปเจอคนสไตล์นี้นะคะ คือผู้ชายมีอำนาจมากกว่าไม่ว่าจะผิดจะถูกหรืออะไรก็คือจะเสียงดังก่อนนะคะแล้วก็ไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดก็คือไม่มีการยอมรับสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมถ้าความคิดสิ่งนี้เป็นนะคะก็คือความสัมพันธ์จะไปไม่ได้ คือใครที่ไปอยู่ใต้อำนาจผู้ชายคนนั้นก็คือ จะต้องเป็นทำไมคะ ก็คือโดนกดขี่ข่มเหงทั้งคำพูดและการกระทำถ้าเธอไม่ได้รักฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือไม่ได้รักหรือไม่ได้ทำเพื่อฉันเองเธอเป็นคนผิดความเปลี่ยนแปลงนี้เธอเป็นคนผิดเพราะเธอไม่ได้ทำสิ่งเก่าสิ่งเดิมเธอต้องทำสิ่งเดิมให้ฉันสิเห็นไหมเนี่ยเขาสิ่งเนี้ยนะคนคนนี้ คนคนนี้รอคอยให้คุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งเดิมจนเขาเจ็บปวดเสียใจเพราะความเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นกับคุณไปแล้ว นะคะเกิดขึ้นไปแล้วว่าฉันไม่ควรทำสิ่งนั้นคุณก็เลยรู้ว่าคุณอ่ะเป็นประชากรชั้นหนึ่งนะคะฉันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ใต้อำนาจของใครแม้แต่คุณเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชายก็ตามแต่เรามีสิทธิเท่าเทียมในความสัมพันธ์นะคะพูดตามหลักเหตุผลการคบกันด้วยความเป็นจริงนะคะไม่ใช่ว่า มันมีปมด้อยทุกคนแหละในทุกความสัมพันธ์เลยทุกครอบครัวนะคะสิ่งนี้ทำไมหมอถึงพูดการเป็นครอบครัวหรือ Family ตอนเราเด็กในครอบครัวในวัยเด็กหรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเราเนี่ยจำได้นะคะในวัยเด็กในความสัมพันธ์แล้วสิ่งนี้มันจะสะท้อนมากเลยตอนที่เรามีความรักให้คุณสังเกตให้ดีๆเวลาที่หมอพูดเนี่ยคุณต้องฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์ว่าเออมันเป็นจริงไหมทุกครั้งเราจะเจอคนที่เหมือนเดิม ไม่ว่าเราอายุแค่ไหนก็แล้วแต่ผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาหาเราผู้หญิงคนนี้ที่เข้ามาหาเราเป็นแบบนี้ทุกคนเพราะเราก็เป็นสิ่งเดิมเรายังไม่เคยเรียนรู้และปล่อยอะไรบางอย่างออกไปนะคะถ้าเรายังไม่เป็นคนใหม่เราก็จะเจอคนเก่าที่เป็นคนใหม่เรื่อยๆในความสัมพันธ์เพราะมันบ่มเพาะมาจากเราที่อยู่ในครอบครัวที่เราเลี้ยงดูมานั้นต่างหากนะพ่อแม่แล้วสิ่งที่เราจำได้มาสะท้อนฝังใน ดี เอ็น เอ ของเราในความคิดเราเวลาเรามีแฟนเนี่ยสังเกตสิเราจะเจอคนเหมือนเดิม เรารักใครสักคนหนึ่งเราจะพยายามเป็นคนดีเราจะทำดีเพื่อให้เขารักเราก็เหมือนว่าเวลาที่เราไม่ได้รับความรักในครอบครัวเราต้องทำดีให้พ่อแม่ภูมิใจเราต้องให้เงินเราต้องให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้พ่อแม่รู้สึกมารักเรามากอดเราว่าเราเก่งเราดีเราก็พยายามทุกวิถีทางจนเราเหนื่อยพอเราอยู่ในความสัมพันธ์สิ่งนี้มันก็สะท้อนเหมือนที่เราต้องการความรักจากพ่อหรือแม่หรือเราถ้าเราเป็นลูกคนที่เป็นผู้ชายเราเป็นลูกที่แบบว่าหน้าตาดีที่สุดในครอบครัวหรือว่าพ่อแม่โอ้เรามากอะไรสิ่งเนี้ยเราก็ไม่รู้จะไม่รู้จักให้เราก็จะเป็นฝ่ายรับรับรับอยู่ฝ่ายเดียวและเวลาเรามีแฟนเราก็จะกดขี่ข่มเหงแฟนเราเราไม่อยากให้แฟนเราเก่งกว่าเราเราจะรู้สึกงุดงานอะไรเงี้ยมันจะเป็นสิ่งสะท้อนออกมานะคะเพื่อนๆทีนี้มาดูซิว่าแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะมันจะต้องเป็นสิ่งที่เท่าเทียม ไพ่มันบอกว่าคนคนนี้กำลังจะทำสิ่งที่เท่าเทียม สิ่งที่เท่าเทียมเลยนะคะก็คือสิทธิเสรีภาพผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียม ผู้ชายดูแลผู้หญิงผู้หญิงดูแลผู้ชายเพราะว่าตรรกะเนี่ยความคิดเนี่ยก็คือบางคนอาจจะยึดติดว่าผู้หญิงต้องเป็นแม่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงทำงานสิ่งนี้มันเป็นความรักหรือความสัมพันธ์หรือครอบครัว ที่ <coughs> จะเติบโตไปในอนาคตถ้าคนที่มีความคิดหรือความเชื่อว่าผู้หญิงทำงานนอกบ้านได้ใช้เงินตัวเองได้แล้วจะมีสามีเพื่อนะคะเนี่ยผู้หญิงทุกคนอันนี้หมอฝากไว้แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นคิดว่าโอเคเธอเป็นภรรยาฉันจะต้องทำงานหาเงินดูแลเธอปกป้องเธอถึงแม้เธอจะทำงานหาเงินด้วยด้วยตัวเองฉันก็จะช่วยงานบ้านเธอสิ่งนี้ผู้ชายคนนี้กำลังคิดสิ่งนี้อยู่ว่าอ๋อถ้าเราเป็นเพื่อนเราก็ควรจะไม่เอาเปรียบความสัมพันธ์ถูกไหมคะเขาให้อะไรมาเราก็จะให้ตอบแทนกลับไปเพราะผู้ชายคนนี้กำลังคิดที่จะจ่ายเอาง่ายๆอ่ะความรู้สึกกับเงินหรือการดูแล take care หรือสิ่งที่สมดุลหรือเท่าเทียม ความเท่าเทียมอ่ะนะคะหรือเขาอาจจะลุกขึ้นมาว่าสิ่งนี้ฉันควรที่จะทำสิ่งนี้ให้เธอนะคะเมื่อเขาทำไมคะเมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะเมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเราคิดว่าเราอ่ะจะไม่ยอมอยู่ใต้ under ในความสัมพันธ์หรือ ฉันจะต้องขอโทษเธอเสมอถ้าคุณยังเป็นสิ่งนี้ความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นไม่ได้แรงสะท้อนเนี้ยต่างหากนะคะมันจะไปตีเขาว่า ฉันไม่จำเป็นจะต้องยอมเธอนะถึงแม้ฉันจะชอบเธอ เธอก็ไม่ได้ถูกเสมอไปเราต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพที่เราจะต้องแสดงออกว่าใช่หรือไม่ใช่ในความสัมพันธ์ที่ว่าโกรธหรือโมโหหรือไม่พอใจเรามีสิทธิที่จะเรียกร้องสิ่งนั้นนะคะว่าสิ่งนี้ฉันไม่โอเคฉันต้องพูดนะคะอันนี้ตัวคุณต้องฟังพลังงานอันนี้ไว้ว่าจริงหรือเปล่าเราไม่จำเป็นจะต้องยอมใครถึงแม้เราจะรักคนนี้มากถ้าเรายอมนะคะเราก็จะเป็นคนที่เรา ผู้ชายคนนั้นก็จะกดหัวเราไว้นะคะโดยที่เราไม่ได้แบมือขอเงินเขาใช้เขาไม่ได้ทำงานหาเงินเลี้ยงเรานะคะถูกหรือเปล่านะเราทำงานเลี้ยงตัวเราเองนะคะเออเราไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของเขาผู้ชายคนอื่นไม่ได้มากดขี่ข่มเหงเราเราใช้ชีวิต เหมือนของตัวเราเองไม่ใช่สมัยยุคกรุงศรีอยุธยาที่ผู้หญิงจะต้องไปอยู่ใต้ under ผู้ชายผู้ชายจะทำยังไงกับเราก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อเรานะคะ ความรักนะคะความสัมพันธ์เป็นแฟนคำว่าซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปกตินะคะมันไม่ใช่อะไรพิเศษนะคะการที่นอกใจหรือมีคนหลายคนเนี่ยนะคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นปกตินะคะพวกเราแม่งชอบเสพหนังหรืออะไรที่แบบ ท่านเจ้าขุนมูลนายมีเมียหลายคนอันนั้นมาสมัยที่ผู้หญิงไม่ไม่สามารถทำงานหาเงินเองได้แต่เดี๋ยวนี้เราแม่งชอบเสพสิ่งนั้นไงมันก็เลยเข้ามาใน ดี เอ็น เอ ของพวกเราผู้หญิงว่าผู้ชายมีหลายคนได้ผู้หญิงต้องเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อันนี้คือความเชื่อผิดนะคะอันนี้หมอขอบอกให้ฟังไปเลยนะ ราศีกุมลัคนากุมไม่รู้แหละว่าข้อความนี้ จะสะท้อนความเชื่ออะไรนะเผลอๆผู้ชายของคุณก็จะเป็นสิ่งนั้นในความเชื่อว่าผู้ชายมีหลายคนได้ผู้หญิงจะต้องมีฉันคนเดียวโดยที่เดี๋ยวนี้ผู้ชายไม่ได้มาดูแลเรานะคะบางเผลอๆก็มาเข้ามาในชีวิตเราก็มาเอาเงินเราไปใช้เอียค่ะต้องคิดพิจารณานะคะว่า สิ่งที่ควร เสมอภาคอะคืออะไรนะ ถ้าผู้ชายคนนี้ ยังอยู่ในวงโคจรของคุณนะคะเขาก็ต้องให้ค่าคุณนะคะอ่าให้ค่าให้ราคาเรานะคะแล้วก็ทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะไม่ใช่ว่าทำสิ่งที่ไม่ได้คู่ควรกับเรานะหมอมองเห็นถึงถ้าเขารักคุณเขาจะทำสิ่งที่ให้เกียรติและคู่ควรนะคะกับคุณคุณพิจารณานะคะคุณผู้หญิงราศีกุมลัคนากุมนะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ให้ค่าเรานะเราก็ไม่ควรจะไปให้ค่าเขาเช่นกันเราก็ต้องรักตัวเองนะคะ เอาละค่ะนะมีพลังงานราศีตุลกับราศีธนูเพิ่มเข้ามานะคะชาวราศีกุมลัคนากุม พลังงานสามารถสลับพลังงานกันได้สลับฝั่งนะคะไปสลับกันเอาเองนะคะเพื่อนๆนะเอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์นะคะโอนยอดแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ